อย่าพิมพ์เยอะนะอย่าพิมพ์เยอะนะพิมพ์คนเดียวก็พอ
ไม่ได้คนเดียวเลย
สำหรับคืนนี้ใครที่เป็นแม่ค้านะ ขายสินค้านะคะ ทุกคนขายอะไรก็แล้วแต่เลยขอให้ทุกคนขายดีๆนะ เพราะว่าคืนนี้มันเป็นวันที่ลูกค้าเขาจะช้อปปิ้งกันเนาะ เก้าจุดเก้า ใครที่เป็นแม่ค้าที่ดูไลฟ์สดการ์ดอยู่นะ ขอส่งกำลังใจให้หลายคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนการ์ดหรือว่าที่ขายสินค้าอยู่แล้วขายรองเท้าขายอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ขอให้ขายดีๆนะคะ เที่ยงคืนนี้ลูกค้าช้อปปิ้งกันเพราะว่าราคาถูกด้วย
ไอจีก็พิมพ์ผิดคนนี้พิมพ์ถูก
คนดูพิมพ์ถูกเหรอ
โอเค ทุกคนได้คิ้วมาแล้วข้างหนึ่งรออีกข้างหนึ่งนะ
อีกข้างหนึ่งกดลงไลฟ์เลยปะ
อืม
ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วเลยมายี่สิบนาทีเดี๋ยวกูจะพาไปชดใช้เป็นยี่สิบชั่วโมง
อืม
หรือยี่สิบวันนะพาพาหนีหนีไปเลย
ฮะ
อืมจริง
พากลับมา
เจ๋งปะบริษัทมึงเจ๋งแน่
เขาบอกว่าคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซุ่มหน้าตาดีขึ้นมากเลยค่ะตอนนั้นเป็นหลุมสิวตอนนี้หน้าเนียนมาก
ทุกคนคือมันต้องทาทุกวันจริงๆนะผมบอกเลยคือแบบบางทีแบบเมื่อก่อนนะชอบเว้นแบบสามวันที่ค่อยทาทีก็ได้วะสามวันสามวัน
อืม ตอนนี้คือดูแลตัวเองเล่าพี่ซุงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็หันมาดูแลตัวเองกันป่ะ
จริง
แน่นอน
ใช่ทุกคน
โดนด่าไง
เราจะแต่งแต่รูปไม่ได้นะทุกคนนึกออกปะให้ตัว
เอางี้นะทุกวันนี้นวัตกรรมเหมยตูเลิกใช้บ้าง เราเผยหน้าจริงของตัวเองดีกว่า
คืออย่างนี้แบบ
ให้ผู้ชายได้ตกตะลึงให้ผู้ชายได้อึ้ง
พอมาพอมาพอมาเจอตัวเองพี่ไม่เหมือนตัวจริงเลยพี่
อ้าวจบ
เอา
เอา
ไม่คือทุกคนก็ใช้เหมือนตัวแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะคือสมมติว่าเราตื่นมาใช่ไหมแล้วหน้าเรามันเรียบอ่ะมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแต่งหน้ามากขึ้นนะ
จริงอ่า
เออ คือมันก็เป็นผิวหน้าของตัวเองเนาะที่สำคัญก็คือสมมุติว่าเราดูแลตัวเองสิ่งดีมันก็เข้ามาอยู่แล้วเออดีกว่าทั้งผิวหน้าผิวตัวดูแลตัวเอง
เอาสุขภาพด้วย
สุขภาพด้วย
ไม่อย่างเช่นถ้าหน้าเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ป่ะตอนแก่หน้าเราก็เหี่ยวนานกว่าจะเหี่ยว
เออทุกวันนี้แม่พี่การ์ดยังหน้าใสอยู่เลยทุกคนแบบแม่แม่แม่พี่การ์ดแบบมีอายุเยอะแล้วนะแต่ว่าแม่พี่การ์ดใช้สกินแคร์ทากันแดดอะ ตอนนี้หน้าแกก็แบบไม่ไม่เหี่ยวอันนี้คือดีไปถึงในอนาคตด้วยนะ
เอาสรุปการหายงอนยัง
อืม
ก็ไม่ได้งอนนี่
อืม
แล้วไปกินข้าวกันปะ
ไม่กิน
นะแสดงว่ายังมีอยู่
ไม่งอน
ยัง ยังเหลือยังเหลือ
แล้ววันนี้เป็นเพื่อน
สินค้าหมดสินค้าอะไรหมดครับเนี่ย
แล้ววันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานปะ
สินค้าอะไรหมดทุกคนมันยัง
ยังไม่ได้ลงนะ
ยังยังยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่
ยังไม่ได้
กด
ลงนะ
ลงยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลงตะกร้า
ตอน
ใจเย็นๆ
นะ
นี้ยังนะครับ
ใจเย็น
ยังไม่ได้ลงตะกร้านะคะสินค้ายังไม่ได้เปิดขาย
อย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆนะทุกคน
นะคะสินค้าเปิดขายตอนเที่ยงคืนนะ
ครับ
รักษาหลุมสิวไหมไม่รักษาหลุมสิวค่ะคือต้องบอกก่อนว่าหลุมสิวเป็นอะไรที่ยากมากหลุมสิวคือมันเป็นข้างในเลยทุกคน
หัวหลุม หลุมมันต้องมีแบบพวกต้องกินพวกอาหารเสริมด้วยนะคอลลาเจนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวเหมือนกัน
ใช่พวกคอลลาเจนกินเอ็นไก่กินอะไรที่มันเป็นตัวช่วยแต่จริงๆอ่ะ
เป็นไก่น่าจะ น่าต้องกินตัน
แต่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าปล่อยไปสมมติว่าถ้าอายุยังเด็กๆอยู่เนาะอายุแบบยี่สิบถึงสามสิบอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ขึ้นมาเองอะสมมติเราไปฉีดใช่ไหมสมมติไปหลุมสิวเราไปฉีดสเตียรอยด์เนาะคือไม่สิเวลาเราไปฉีดสเตียรอยด์ถ้าเราฉีดในปริมาณที่เยอะอย่างเช่นเวลาเราไปกดสิวอะเวลาหมอเขาฉีดสิวให้อะนั่นแหละถ้าฉีดในปริมาณที่เยอะอะมันก็จะเป็นหลุมเราเคยเป็นเว้ยเพราะว่าเราเคยไปฉีดสิวเสร็จปุ๊บคือถ้าเรายังเด็กอยู่มันก็ขึ้นมาเองแบบตอนนั้นการฉีดประมาณแบบยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาเองแต่ถ้าเป็นหลุมสิวค่อนข้างกว้างอันนั้นต้องเลเซอร์ครีมส่วนใหญ่หลุมสิวไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยช่วยได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แนะนำว่าอย่าง whitening ไม่ได้ช่วยเรื่องหลุมสิวนะ whitening จะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคนเสร็จแล้ว
พัฒนาสูตรนานไหม
เหลือ
อืม
คะ
สองปีกว่ากว่า
อืม
ไปดูไปดูได้พี่การใส่ใส่ไฮไลท์ไว้ให้
ใน TikTok เล่าเรื่องเต็มเลย
เออเล่าเรื่องเต็มเลย
กว่าจะมาอื้อ
เอาช่อง
โอเคทุก
หือ
คลิปช่องช่องพี่การล่าสุดนะน่าจะบอกว่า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 กี่
คน อ๋อทุกคนคืนนี้มีลิปสติกด้วยนะแบบบางคนอาจจะแบบว่ารอไม่ได้รอ
ใช่
whitening ตัวเดียวนะอาจจะรอลิปสติกด้วยก็ใครที่อยากมาซื้อก็มาซื้อได้นะคะปกติเราจะใช้แบบลิปเวอร์เวทก่อนแล้วก็ตามด้วย tattoo tint นะอันนี้มีเชอร์รี่เราจะใช้สีเชอร์รี่นั่นแหละ สีเชอร์รี่เป็นสีที่ช่วงหลังมาการใช้บ่อยมากปกติชอบใช้เลทห้า มีช่วงอาทิตย์ที่แล้วทุกคนตอนการ์ดแบบไลฟ์สดไปใช่ปะในแอปส้มอะแล้วแบบลูกค้ามาซื้อลิปกันเยอะมากหลังจากนั้นคือยอดขายลิปคือพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนลูกค้าแบบกลับมาซื้อกันอะกลับมาซื้อสีอื่นกันอะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบขายดีมากลิปที่เป็นแบบลิปอันเนี้ยลิปเวอร์เวทนะทุกคนดูคือมันทาง่ายแล้วก็มันจะแบบเบอร์เบอร์ปากด้วย feel แบบลูกคุณหนูอะไรเงี้ยนี่นะคะใครอยากกดลิปก็มากดได้นะเที่ยงคืนนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะลดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ลิป Tattoo Tint ก็ลดราคาเหมือนกันเที่ยงคืนนี้นะคะมากดได้
ก็ลดร้อยหนึ่ง
ติดทนค่ะติดทนคือรุ่นนี้ติดทนคือสองรุ่นนี้ติดทนหมดเลย
จริงเหลือ
สองร้อยแปดสิบเก้าลดครึ่งหนึ่งอ่ะเหลือร้อยกว่าบาท
ถ้า สมมติเราออกคอลเลกชันไหนมาที่มันเป็น tint ดำน้ำเราไม่ติดทนการจะบอกลูกค้าไม่ติดทนโอเคไหมแต่ว่าถ้าเป็นลิปเวอร์เวทติดทนเนี่ยอันเนี้ยคือติดทนเลย คือถ้า
ลดทั้งแบรนด์
คือทาไว้ก็คือแบบ คือมันไม่หลุดอะแต่ว่าการแนะนำว่าให้ทาตัวนี้ข้างในนะมันจะ feel ฉ่ำๆหน่อยอันนี้หมด
ออกแนวหมด
อุ้ยลืม
หมด ไม่เป็นไรคือบางทีเราก็ใช้ lip oil นี่อันนี้ในนี่ทุกคนในกระเป๋าเครื่องสำอางการ์ดก็พกลิปเวอร์เวทเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีแบบ สีบิสกิต สีบิสกิตจะค่อนค่อนข้างเข้มนิดนึงนะนี่ อายทาตรงนี้
โอ้ชีต
อ่ะโอเค นี่ค่ะแล้วก็ทาลิปอันนี้ข้างในเลย เนี่ยทุกคนมันจะเป็น feel แบบว่าแดงๆกำๆหน่อยนะ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเองอืมอันนี้ ลดฉ่ำมาก
แคคตัส แคคตัสที่ดังๆเหลือสองร้อยเก้าสิบ
แพ็คตัดก็ลด ใช่คืออ่านทุกคนมันก็จะเป็น feel แบบ น่ารักอะ่ะเออมันจะมีความแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ อันนี้คือรองพื้นก็ลดเหมือนกันนะคะนี่รองพื้นที่การใช้ก็ลดเหมือนกันเนี่ยมันจะได้ look แบบฉ่ำๆหน่อยนะคือไม่ได้ทาแบบไม่ได้ทาไฮไลท์เลยนี่คือหน้าการที่ทา skincare เสร็จปุ๊บลงกันแดดแล้วก็ลงรองพื้นเลยลงรองพื้นลงรองพื้นใช้ฟองน้ำไม่ได้ทาแป้งทับต่อนะคะทา blush on แล้วก็เขียนคิ้วทาตาแล้วก็ทาปากแค่นี้เลย มา
ลดร้อยทุกวันไปทุกอันนะแล้วแล้วก็มีเคล็ดลับอันหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าถ้าใครใช้โค้ดไปแล้วใช่ไหมแล้วอยากซื้ออีกก็คือว่าเอาของพ่อของแม่มาหรือของพี่ก็ได้ไปโหลดมาแล้วก็แล้วก็อันอันเครื่องใหม่นั้นน่ะ
อ่ะ อ่าใช่
ซื้อได้เลยก็คือได้โค้ดเหมือนกัน
ใช่ทุกคนการแนะนำว่าตอนนี้ใครแบบอยากสมัครนะคะไปสมัครเพิ่มได้นะ
ไปเรียกไปน่าจะของพ่อแม่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เราอาจจะขโมยของพ่อแม่มาก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวตอนห้าทุ่มประมาณมากี่โมงดีห้าทุ่มครึ่งไหมเดี๋ยวห้าทุ่มครึ่งพี่การ์ดมาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะใครเมื่อกี้ใครมีใครยังไม่ได้กดติดตามไว้ไหมไปกดติดตามก่อนได้นะเอาอีกรอบหนึ่งไหมเผื่อไม่ทันทุกคนเพราะว่ามันจะหมดเร็วมากๆมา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 
อ่ะอีกรอบไหม
แล้วถ้าหมดรอบนี้จะมาอีกทีรอบไหนคะพี่
มาประมาณช่วงสิ้นปีเลยนะทุกคนการแนะนำว่าอยากให้รีบกดนะ
นานมาก กดได้กด
รักษาฝ้ากระไหมฝ้ากระจริงๆอ่ะมันก็คือเม็ดสีของเมลานินนะครับแต่ว่าคือมันแค่ฝังอยู่เยอะมากๆฉะนั้นเราก็ต้องทาเป็นระยะเวลานานมากๆกว่าฝ้ากระมันจะค่อยๆลดลง
ใช่ คือ ฝ้ากับกระส่วนใหญ่อะคือถ้าลูกค้ารีบมากๆเขาจะไปเลเซอร์กันเพราะว่าเลเซอร์จะเห็นผลเร็วกว่าเพราะว่ามันไปทำลายหนีเมลานินตั้งแต่ชั้นนี้เลยถามว่าเซรั่มที่เราช่วยไหมช่วยแต่ว่าใช้เวลานิดนึงขั้นต่ำคือมัน สามถึงสี่ เดือนมันจะค่อยๆจางลงแต่ว่าไม่ได้หมดเพราะว่าฝ้าอากาศที่มันเกิดขึ้นอาจจะเราไม่ได้ทากันแดดด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
คือปัจจัยมันมีเยอะว่าแบบเช่นเราตากแดดบ่อยหรือเปล่าถ้าบ่อยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งยิ่งกระตุ้นเมลานินให้ออกมาเยอะเมลานินคือไอเม็ดที่มันเป็นสีน้ำตาลน่ะแล้วคือประเด็นก็คือว่าอันเนี้ยมันก็มีเมลาซีโร่คือสารสกัดคือเมลาซีโร่นะก็คือเมลาซีโร่เนี่ยคือมันเอาเมลานินออกคือทำมาเพื่อฆ่ากำจัดเมลานินโดยเฉพาะ
ใช่ เสร็จแล้ว
ก็แปลว่า เม็ดไอพวกน้ำตาลเราจะจะจางขึ้นเรื่อยๆถ้าเราใช้แบบติดต่อกัน
ใช่ มาไลฟ์นานแล้วทุกคนไลฟ์ไปจะเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้คือกำลังจะไปแล้วนะคะ กำลังจะไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ประมาณช่วงห้าทุ่มห้าสิบนะใครที่แบบว่ารอซื้อใน TikTok ก็คือซื้อกับตัวแทนการ์ดได้เลยนะหรือว่าใครที่แบบว่าเป็นแอปอยู่อยู่ในแอปส้มอยู่แล้วไงซื้อแอปส้มก็ได้ซื้อ official ก็ได้ได้หมดเลย
อืมไป
ประมาณนี้
สี่ทุ่มแล้ว
ใช้ใช้ได้เช้าเย็นใช่ค่ะใช้ได้เช้าเย็นเลย
ครับโอ้ยมีคนช่วยพิมพ์เซรั่มไว้ใช้ตอนกลางคืนใช้แค่ตอนกลางคืนหรอคะ ใช้ตัวใช้ช่วงเช้าก็ได้ครับ
ใช้ได้ทั้ง แนะนำว่าให้ใช้ทั้งสองช่วงทั้งเช้ากับกลางคืนนะเพราะว่ามันจะเห็นผลเร็วกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าช่วงเช้าแนะนำให้ทาเฉพาะจุดสมมติว่าถ้าเรามีจุดดำๆตรงนี้ใช่ป่ะเราทาแค่เฉพาะจุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่ถ้าเราทาทั้งหน้าเช้าเย็นเลยอ่ะ ฝ้าเราก็จะฝ้าพวกกระรอยดำเราก็จะลดลงและหน้าเราก็จะขาวขึ้นด้วยฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นแบบเท่ากันไปเรื่อย
แอปส้มลดค่ะเอาอีกรอบหนึ่งไหมก่อนไปเพราะว่าตอนนี้คนดูไม่ได้เยอะมากเผื่อแบบตอนที่การ์ดมาประมาณห้าทุ่มห้าสิบทุกคนจะมาปุ๊บแล้วก็คือเปิดไปแอปส้มเลย
ๆเดี๋ยวนะเราเดี๋ยวเขาก็พิมพ์มาให้
ลองไปดูแฮชแท็กได้นะเซรั่มกระจกลองไปดูได้เลย หรือใครอยากดูแบบรีวิวเยอะๆนะคะเข้าไปดูใน ไอ จี แล้ว Potion dot official ก็ได้ดูใน ไอ จี การ์ดก็ได้ C A R D สามตัวเข้าไปดูได้เลยการ์ดแบบรีวิวมาสองปีนะทุกคนเป็น product ที่แบบ ทำมาค่อนข้างนานแล้วก็สารสกัดค่อนข้างดีเลยตัวนี้แบบราคาแรงด้วยแล้วก็อันนี้การขายราคาแบบแค่ล็อตนี้นะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าในล็อตต่อๆไปเรามีการคุยกันหลังบ้านไปแล้วว่าล็อตนี้เราอยากให้ลูกค้าได้ลองจริงๆก็ขายราคาแบบถูกๆเลยนะคะส่วนใครได้ไปคืนนี้ราคาเท่าไหร่ก็มาบอกกันด้วยเนาะเที่ยงคืนนี้นะทุกคนประมาณห้าทุ่มครึ่งเดี๋ยวการ์ดมาไลฟ์ใน TikTok ก่อนที่เหลือก็พอการ์ดเข้าการ์ดเข้าแอปส้มปุ๊บใช่ไหมคือพอเราบอกแอปส้มปุ๊บอะ
อืม พอถ้าพอกดไลฟ์แบบขอเตือนอย่างหนึ่งว่าพอโค้ดอ่ะมันจะมาตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยเที่ยงคืนถ้ากดโค้ดไม่ทันอ่ะมันก็จะหมดเลยนะเราก็ได้เป็นแบบโค้ดลดราคาเหมือนกันจะได้ลดไม่แบบไม่ได้ลดเยอะมากฉะนั้นถ้าใครแบบอยากได้ลดเยอะๆเนี่ยก็คือเที่ยงคืนอ่ะเฝ้าหน้าจอเลยแล้วพอเรากดไลฟ์ปุ๊บกดเก็บโค้ดเลยเพราะว่าไม่งั้นน่ะโค้ดมันจะแบบหมดคือโค้ดโค้ดเขาแจกทีเดียวทั้งระบบเลยอืม
อืม
ดีครับ <coughs> ดีครับเข้าดูไม่เจอ แฟนการ์ดดูผอมลงเปล่า
อืม
ใครแฟนกันไม่มีแฟนนะทุกคน การโสด
อืม
จีบได้อะ นี่ทุกคนอันนี้นะ นี่
เข้าไปติดตามไว้ก่อนนะทุกคน
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีสินค้าอยู่ในตะกร้านะ
ใช่
เดี๋ยวคนเข้าไปแล้วแบบเจอของแล้วขายสินค้าหมดเลย
ที่ใดซื้อที่ไหนคะ ซื้อที่ไอคอนสยามอันนี้
ได้ปะหัวหมอ
ไดสัน
อันนี้เป็นของไดสันนะทุกคน แต่ว่ามันแรงอะแต่ว่าถ้าเป็นที่หนีบผมอะการว่าหนีบผมแบบ ซื้อในแบบแอปส้มก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไดว่านะดีไดดีมากสุดๆ
อืมอืมไป
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเก็บของ
อ่า อีกหนึ่ง
ไป
ใช่
ชั่วโมงกว่า
แอปส้มชื่ออะไรดูดีๆเอางี้ทุกคนทุกคนกดเข้าไปใน
นี่นี่นี่เขาพิมพ์มาให้
ไอ จี การ์ดก็ได้การ์ดปักลิงก์ไว้นะคะการ์ดจะปักลิงก์ตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มอยู่แล้วทุกคนกดไปใน ไอ จี การ์ดคือการ์ดปักลิงก์ปุ๊บอะทุกคนกดลิงก์นั้นได้เลยโอเคไหมเพราะว่าตอนห้าทุ่มห้าสิบอะพอเรามาปุ๊บใช่ปะ เราพูดเยอะไม่ได้พอเราพูดเยอะปุ๊บอะคน
เอางี้ไม่ต้องพูดเยอะหรอกคือกดอ่ะคือตอนพอกดเปิดใช่ป่ะอย่าเพิ่งฟังอะไรนะเก็บโค้ดก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บโค้ดก่อนอ่ะคนอื่นก็จะแย่งโค้ดเราไปคืออย่างแรกเรากดเก็บโค้ดก่อน
เออเออเก็บโค้ดก่อน ใช่ใช่เราต้องรีบเก็บโค้ด เรากดเก็บโค้ดปุ๊บใช่ไหมเรากดซื้อกดสั่งซื้อไปในตะกร้าแล้วก็กดโอนเงิน
อืม
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าตัดสินใจว่าจะซื้ออยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครใครยังไม่เชื่อหรือยังไม่ดูรีวิวก็ลองดูคลิปที่พวกพี่ลงกันได้ล่าสุดก็จะอธิบาย
ใช่ เพราะว่าเคยมีกรณีกรณีที่ล่าสุดอะเราเราเราขายลิปไงเราขายลิปติ้นแล้วมันหมดสามพันแท่งเร็วมากคือทุกๆรอบเวลาการมาขายจะหมดขั้นต่ำคือสามพันแท่งแล้วรอบล่าสุดลูกค้ากดไปในตะกร้ามั้งแล้วสินค้าหมด
อืม
อ๋อมันจะเด้ง
มันก็เลยเด้ง
โดนโวย
มัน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 จะมีการสินเขาเรียกว่าสินค้าเด้งด้วยนะทุกคน
คือหมายถึงว่าเรากดใส่ในตะกร้าแล้วแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้กดจ่ายเงินน่ะมันมันก็จะตัดของเราไปให้คนอื่นคนที่จ่ายเงินก่อน
ใช่ อ่าใช่ประมาณนั้นค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเที่ยงคืนน่ะพอเที่ยงคืนเป๊ะเดี๋ยวมันจะมีคนเข้าไปรอใน Shopee เพียบ ใช่ อันนี้ก็ขอพูดนะ
อืม
เพราะว่ามันจะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว มันจะต้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกคนแบบว่า ถ้ายังไม่รู้ว่า เอ้ย ลิงก์ไหนเป็นลิงก์ไหนใช่ไหม เข้าไปดูใน ไอ จี กันก็ได้ เดี๋ยวการจะปักลิงก์ไว้ใน ไอ จี นะคะ ปกติการปักลิงก์ไว้ใน ไอ จี อยู่แล้ว ก็คือเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ ลูกค้ากดเข้าไป กดติดตามก่อนก็ได้ เที่ยงคืนปุ๊บ ทุกคนกดเข้าเลย กดเข้าเสร็จปุ๊บ รีบเอาโค้ด รีบเอาโค้ดปุ๊บ กดในตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อ ใช่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน
แล้วก็ค่อยมาฟังวิธีใช้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ ค่อย ค่อยมา ค่อยมาฟังวิธีใช้อีกทีหนึ่งนะทุกคน
เอ้ยเต้มาเต้บอกว่าคืนนี้อีกยาวไกลเพื่อน
อ่า ยาวไกลแน่นอน
ใช่ทุกคน แบบหรือว่าใครจะซื้อไอ้ต๊อกป๊อกก็ซื้อได้นะทุกคน ก็มีตัวแทนการขายอยู่เหมือนกันนะคะ ไปเช็คราคาได้เลยร้านพี่เต้ก็มี เต้หมายขายของลอง search เข้าไปดูได้นะคะ ลองไป search ดูได้ ใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากซื้อใน TikTok ก็ได้ได้หมดเลย แต่ว่าของแพลตฟอร์มพวกเราเนี่ยแพลตฟอร์มเนี้ยเราไม่ได้ขายเนาะ อันนี้จะเป็น official จะไปขายในแอปส้มแทนนะคะ โอเค สรุปดีกันยังไม่ ไม่นี่ ก็ไม่ดีนะทุกคน
ตอนแรกบอกไม่โกรธ
ไม่ได้ดีนะ
ชีวิตสับสน
ไม่ไม่ไม่นะ
It's complicated
ชีวิตวาวุ่น
ไม่
เปิด
เนี่ย ทุกคนผมการ์ดไม่ได้กรอบ ทุกคนดู การ์ดไม่ได้กรอบนะ
มันหายก็ดีแล้วครับการ์ด
ผมการ์ดไม่ได้กรอบเลย
ผมการ์ดน่ารักผมรักคุณเออ
ผมเป็นยังไงบ้าง
ผมรักคุณ
ผมโอเค ผมโอเค ทุกคนนี้ได้เองไง คือเราแบบมนุษย์อะสร้างเราให้มันมีสองมือขึ้นมาให้เราดูแลตัวเองไง นึกออกปะ
จริง
ในการใดตัวเอง ในการใดผมให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือมนุษย์เขาสร้างเราให้มันมีสองมือขึ้นมาแล้วไง เราไม่ต้องให้ใครใดให้หรอก นึกออกปะ ไม่จำเป็น
เออ
เราใดเองก็ได้ไง
ช่วยเราช่วยช่วยช่วยจับปะ
ไม่ ไม่มนุษย์เขาอุตส่าห์สร้างมาให้เรามีสองมือแล้วไง
ไม่แต่เมื่อกี้มึงใช้สี่มือไงสองมือมึงดันเอาไปแต่งหน้าแล้วสองมือมึงให้กูเป่าผมไง ไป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 
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาใหม่
บายบาย การ์ดพูดเบาๆ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ตอนห้าทุ่มห้าสิบนะคะ
ครึ่ง อ๋อห้าทุ่มห้าสิบในนี้ป่ะ
ใช่ห้าทุ่มห้าสิบกับกัสมาในแอปนี้นะ แล้วก็ส่วนใครที่รอใน Shopee ก็รอได้เลย คือเที่ยงคืนปุ๊บกัสกดเลย อาจจะมาก่อนล่วงหน้าวันสิบนาทีนะคะ มารอลุ้นกันว่าคนจะดูเยอะแค่ไหน แล้วก็มารอลุ้นกันว่า ก็ขอตัวไปไดผมก่อนนะทุกคน เจอกันค่ะ
บายบายบ๊ายบายเจอกันนะ
เจอกันครับทุกคนอย่าลืมนะบ๊ายบายครับ
โอ้เดี๋ยวนะ